สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาซ่อมก๊อกน้ำกันนะครับ สำหรับ ก๊อกน้ำ ที่มีอาการรั่วซึม เราสามารถถอดทำการซ่อมแซมส่วนที่มันรั่วซึม ซึ่งจะเป็น ซีล ของ บอลวาล์วที่อยู่ข้างในนี้นะครับ เราจะถอดมันออกแล้วก็ เสริมซีลยางเข้าไปเพื่อให้มัน แน่นขึ้นแล้วก็ไม่มีการรั่วซึมนะครับ สำหรับเครื่องมือ ที่ใช้ก็จะมี หนึ่ง ไขควงแฉกไขควงแบนนะครับไขควงแบน สอง ประแจเบอร์สิบสอง ประแจแหวนนะครับเบอร์สิบสอง สิบ สองนะครับ สาม คีมล็อก คีมล็อก ปากขยายได้นะครับ สี่ประแจเลื่อนนะ จะเป็นประแจเลื่อนแบบไหนก็ได้นะครับเพียงแต่ขอให้ปากมันเลื่อนได้ นะหรือ ประแจแหวน แจปากตายเบอร์ยี่สิบสองก็ได้นะครับ สำหรับขั้นตอนการถอดนะครับ ดูกัน อันดับแรกงัด ส่วน พลาสติกที่ครอบ หัวน็อตหมุนอยู่ออกนะครับ ใช้ไขควงปากแบน เราจะเห็นน็อตเบอร์สิบสองข้างใน นะครับ น็อตเบอร์สิบสองข้างในเราก็จะใช้ ประแจแหวน ของเราที่เตรียมไว้ ขันมันออก ครับเบอร์สิบสองนะครับ ขันมันออก ขันออกนะครับ ครับ ก็จะเห็น แหวนรองซึ่งเป็นพลาสติก เป็นซุปเปอร์ลีน เราก็ทำการเคาะออก นะ เคลียร์แหวนออกก่อน นะ ถอดแหวนออกแล้วนะเราก็ทำการเคาะออก มันจะเป็น น็อต เกลียวที่ถูกผ่าไว้เพื่อให้ มันลงล็อกกับมือหมุนนะครับมันจะถอดมันออก เคาะนิดนึง เคาะนิดนึงนะครับ เอาละครับออกครับ ออกแล้วครับ มันก็จะมี ยางพลาสติกซุปเปอร์ลีน ยางรอง แล้วก็น็อตตัวนี้อยู่นะครับหลังจากนั้นเราจะถอด ชิ้นนี้กับชิ้นนี้ออกจากกัน โดยตรงนี้จะเป็นเกลียวนะครับเป็นเกลียว เราจะใช้ประแจ คีมล็อก จับบริเวณส่วนนี้ไว้ นะครับคีมล็อก ไม่ต้องแน่นนะครับไม่ต้องแน่นมากขอให้จับได้พอ แน่นเดี๋ยวมันจะแตกนะครับมันเป็น มันเป็นสแตนเลสหล่อ หลังจากนั้นใช้ประแจ ปากขยายปรับปาก ปรับปากให้พอดีกับ น็อตตัวนี้นะครับ ซึ่งประมาณเบอร์ยี่สิบสอง หรือแล้วแต่ยี่ห้อนะครับก็จะเป็นเบอร์อื่นๆ จากนั้นก็ทำการ หมุนออกนะครับ หมุนออก อย่างนี้นะครับ หมุนออกก็จะเจอ ลักษณะของ ด้านนี้ก็จะมี มี เบาะของบอล วาล์วนะครับซึ่งเป็นพลาสติกซูเปอร์ลีนนะครับตัวนี้จะเหนียว นะเป็นไนลอนนะครับ หลังจากนั้นเราจะเอาลูกบอลออกสาเหตุที่มันรั่วเนี่ยคาดว่าน่าจะมาจากการสึกหรอของพลาสติกตัวนี้ ทำให้มีระยะห่าง ระหว่าง พลาสติกกับลูกบอลวาล์วตัวนี้ ไม่แนบสนิทคือไม่แน่นทำให้น้ำรั่วซึมออกได้ นั้น เราจะ ทำการ ถอด แล้วก็เปลี่ยนซีล เสริมซีลนะครับไม่เปลี่ยน ลักษณะการทำงานของบอลวาล์วจะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านนี้ลักษณะนี้ปิดอยู่ ถ้าหมุนมาอีกด้านหนึ่งจะเปิดใช่ไหมฮะ ด้านนี้ปิด เปิด ปิด เปิด ปิดเปิดเพราะนั้นถ้า ความแนบสนิทของบอลมันไม่แนบสนิทเนี่ยมันจะทำให้น้ำรั่ว นะครับ ลูกบอลนี้ถอดได้นะครับ ถอดออกมาดูได้ นะหมุน ล็อกตรงนี้ นี่จะมี จะมีล็อกที่สำหรับพาลูกบอลหมุน ซึ่งตรง ลูกบอลก็จะทำเป็นผ่าไว้เพื่อสำหรับหมุนได้นะครับ ลูกบอลตัวนี้ก็เอามาขัดขัดด้วยกระดาษทรายสักหน่อยก็ได้นะครับ ลูกบอล เราจะลองบ่าตัวนี้บ่าตัวนี้มันจะ ไม่แนบสนิทกับลูกบอลนะเดี๋ยวเราจะหนุนมัน ขั้นตอนอื่น เอานี้ออกก่อน เอาพลาสติกตัวนี้ออก ออกแล้วนะครับ เราจะหนุนเพื่อให้มันสูงขึ้นมาอีกนะสูงขึ้นมาอีกเพื่อให้มัน หมุนขันเข้าไปแล้วให้มันแนบกับลูกบอล มากขึ้นนะวิธีการหนุน เราจะใช้ซีล นะซีล ซีลนะ ใช้ซีลเหล่านี้มานะ เราก็มาดูที่ว่าซีลเบอร์ไหน ยังไง ที่มันได้พอดี อันนี้ ปั๊บ เล็กไปไหม อ่าอันนี้เล็กไป เล็กไปนิดนึงไม่เอา ใหญ่กว่านี้หน่อย ปึ๊บ อ่า อันนี้ใหญ่กว่านิดหน่อย แต่พอใช้ได้นะพอใช้ได้ เรายัดลงไป ซีลยัดลงไป หลังจากนั้นเราเอา พลาสติกตัวเดิม ใส่เข้าไปเป็นการหนุนนะครับเป็นการหนุน หนุน นะ นะซีลยางนี่หาซื้อได้ทั่วไปในอินเทอร์เน็ตนะครับราคากล่องละสี่ร้อยกว่าบาท ห้าร้อยกว่าบาทแล้วแต่นะครับ นะ ซีลออกไป ซีลตัวนี้มีหลายขนาดนะควรซื้อติดบ้านไว้นะครับ มีทั้งระบบมิลและระบบนิ้วนะครับ กล่องละไม่แพง สี่ร้อยกว่าบาทถ้าจำไม่ผิด หลังจากนั้นเราเอาบอลวาล์ว ใส่คืน ใส่คืนลงไป ปรับ ปรับตัวนี้ให้มันตรง ใส่คืนลงไป คืนแล้วนะฮะ หมุน เกลียว อึ๊บ อัดเข้าไป อัดเข้าไป ขันให้แน่นเหมือนเดิม ขันให้แน่นนะ ปรับปากให้พอดี ครับขันเข้าไป หลุดนิดนะ ปรับปากให้พอดี ขันไปแน่นๆ ขันไป ขันให้แนบ นั่น ลองเราลองหมุน ลองใส่นี่หมุนดูมันฝืดไหมถ้ามันฝืดเกิน ก็ ควรจะคลายออกนะครับ อ่าพอดีนะ อ่า ไม่แน่นเกิน นะฮะ เอาละ หลังจากนั้น เราก็ประกอบกับเหมือนเดิม นะครับ ประกอบกลับเข้าไป ขาตัวนี้ ประกอบกลับเข้าไป ในตำแหน่งที่ ถ้าทางนี้เปิด มาทางนี้ปิดใช่ไหมฮะ เปิด นะ นะใส่เข้าไป ใส่แหวนเข้าไปข้างในก่อน ใส่แหวน พลาสติกเข้าไป ใส่น็อตเข้าไป เบอร์สิบสองขันให้แน่น นะครับ เป็นประแจแหวนหรือประแจบล็อกก็ได้นะครับ ประแจบล็อกจะ ผนังมันจะบางมันจะลงล็อกได้ดีกว่า นะขันให้แน่น นะครับ รวมดู นะครับ นะโอเค นะครับ โอเค โอเคแล้วครับ คลอนนิดหน่อยไม่เป็นไรขอให้ไม่รั่วจากนั้นเราเอาฝาครอบ ฝา ฝาครอบเนี่ยนะครับ ใส่คืน ใส่ลงไป เป็นอันเสร็จ นะฮะ เป็นอันเสร็จ ครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเทสดูว่า น้ำรั่วหรือไม่นะครับ น้ำรั่วหรือไม่ ครับ ถ้า ชอบยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับก็จะมีการซ่อมลักษณะเครื่อง อุปกรณ์ในบ้านนะครับเช่นไฟฟ้าประปาอะไรประมาณนี้นะครับติดตามต่อไปขอขอบคุณครับที่ ติดตามรับชม ครับสวัสดีครับตอนนี้เราจะลอง ทดสอบนะครับ การรั่วของก๊อกที่เราซ่อมเมื่อกี้นี้นะก่อนอื่น เราต้องพันเกลียว ด้วยเทปล่อนซะก่อนนะครับการพันด้วยเทปล่อนเนี่ยก็เพื่อ ให้เกลียวมันมีความ แน่นนะครับน้ำไม่รั่วซึมออกตาม รอยเกลียว พันเยอะไหมก็ไม่ต้องเยอะนะครับ ให้ อุด ช่องว่างระหว่างเกลียวตัวผู้กับเกลียวตัวเมีย นะครับเอาละครับก็ การพันเกลียวก็ให้พัน ให้ทิศทางของแนวพันหมุนตามเกลียวนะครับมันจะได้ไม่ย้อนกันจากนั้นแล้วก็หมุนใส่ลงไป ครับ หมุนใส่ลงไป แน่นไหม นะ แน่นแล้วนะครับ แน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดน้ำดูนะครับ น้ำมาแล้วนะครับ เราจะปิด มีน้ำรั่วไหม ไม่รั่วนะครับ ไม่รั่ว ก็แสดงว่าก๊อกเรา ใช้ได้ดีนะครับ ก็ ซ่อมเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับไม่มีน้ำรั่ว แต่อย่างใดนะ นั่นก็คลิปนี้ก็ขอฝากให้ พ่อบ้านก็ดีหรือช่าง ประจำบ้านนะครับ ได้มีความรู้เกี่ยวกับการซ่อมก๊อกน้ำ ที่มันชอบรั่วซึม ออกตรงนี้บ่อยๆนะครับ นะหรือรั่วซึมออกตรงนี้นะครับ ก็ เพียงแค่เสริม ซีลข้างใน นะเล็กน้อยนิดเดียว นะไม่ต้องไปซื้อใหม่ใช้ได้อีกยาวครับ ซื้อใหม่อันนี้ก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับร้อย ยี่สิบร้อยสามสิบบาทนะตามห้างครับ ครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ ติดตามกันต่อไปนะครับครับ